กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Pride of Orange Smile Princess ครับ ถ้าเกิดจะไม่ผิดเกมนี้มาจากอนิเมะด้วยใช่ไหมครับ ก็คือเป็นอนิเมะฮอกกี้นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นเกมนี้ง่ายมากครับ เพราะว่าคือเราเน้นการบริหารจัดการตัวละครอย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของการเล่นอ่ะมัน auto ให้มันอะไรให้แถมมีเร่งความเร็วคูณ 3ด้วยนะ ส่วนสาวๆของเกมนี้ก็จะมาในลักษณะของ Live 2D เลยแบบนี้นะครับ เห็นไหม
ちゃんから連絡来る。
ถามว่าน่ารักไหมมัน
私がキャプテンで大丈夫かなって。
ก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะก็คือมันมาในสไตล์อนิเมะเลยเห็นไหมครับ
実はジュリとは幼馴染なんだ。データ系。
โอเค เริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับ ก็ช่วงแรกที่ท่านผู้ชมต้องทำนะครับ ก็คือการเล่นตามเนื้อเรื่องครับ ดูด้านขวาล่างนะ มันมี 2 โหมดใช่ไหมแต่อันนี้คือเป็นเนื้อเรื่องนะครับ มันจะได้ปลดล็อกระบบต่างๆเนาะแล้วก็จะมี 2 อันก็คือ Main Story กับ Team Story ไอ้ Team Story เนี่ยเหมือนกับแค่ให้เราดูอ่านเนื้อเรื่องอย่างเดียว ก็จะไม่มีการต่อสู้อะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นอันนี้ครับ Main Story เนี่ยก็จะมีทั้งที่มันเป็นเนื้อเรื่องแล้วก็การต่อสู้ถ้าเกิดเป็นเนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรก็คือคลิกเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการต่อสู้เนี่ยมันจะมีเป็นธงชาติอยู่แบบนี้เลยอ่ะก็สามารถคลิกเข้าไปต่อสู้ดูได้นะครับ แล้วก็ต้องระวังไว้อย่างหนึ่งก็คือตรงพลังครับ อันนี้พลังคือประมาณ120,000ใช่ไหมของผมก็ประมาณ 117,000 โดยประมาณนะครับ ก็ถ้าเกิดอย่างเงี้ยสูสีมีโอกาสที่จะแพ้ได้เราอาจจะกลับไปด่านก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ก็พลังของผมเนี่ยสูงกว่า ถ้ามันขึ้นเป็นสีแบบเขียวๆฟ้าๆแบบเนี้ยเราสามารถที่จะใช้คำสั่ง skip ได้ ก็คือกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการประมวลผลให้เลยว่าเราจะแพ้หรือจะชนะแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา พลังใกล้เคียงกับคู่ต่อสู้มากๆเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปต่อสู้จริงๆ โดยที่มันจะไม่ขึ้นปุ่ม skip ให้อ่ะก็เดี๋ยวจะลองต่อสู้ให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ สำหรับการต่อสู้นะครับ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ คือเราดูอย่างเดียวเพราะว่าตัวละครมันจะเล่นเองครับ เราไม่ได้บังคับเองนะ ตัวละครมันเล่นเองหมดเลย แล้วดูด้านขวาบนมีคำสั่ง auto auto นี่มันจะไป auto ยังไง ก็คือเวลาที่แบบอย่างเงี้ย มันมีเหมือนกับจังหวะที่สามารถใช้ skill ได้ มันก็จะมี message บอกขึ้นมาถามจะใช้ skill หรือไม่ใช้ นั่นแหละ ถ้าเกิดเราเปิด auto ไว้อะมันก็จะใช้เสมอ แล้วถ้าเกิดใช้ skill บ่อยๆเนี่ย พลังงานมันจะหมดเร็วนะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนตัวสำรองลงมาได้ โดยการคลิกแค่นี้แหละ เห็นไหมมันก็มีคำสั่งเอาก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็จะมีการเปลี่ยนตัว ซึ่งถ้าเกิดเปิด auto มันจะทำให้เราอยู่แล้ว ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนอกจากนี้มีความเร็วคูณ
私が出ます。
3 ด้วย จบแค่นี้แหละ เพราะนั้นการต่อสู้เกมนี้ไม่ได้เน้นอะไรเลยนะครับ เราเน้นเรื่องของการจัดทีมแล้วก็ดวงว่าเราจะชนะไหมเท่านั้นเอง ส่วนการต่อสู้อื่นจะอยู่เมนูด้านขวาล่างสุดนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันมี5อันด้วยกันนะครับ อันแรกเป็นอีเวนต์แต่ว่าตอนนี้อีเวนต์ยังไม่มีนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรนะครับ ก็ตามอันนี้เลยตามรูปถ้าไม่รู้อันไหนคืออันไหนก็เดี๋ยวผมแปลให้ฟังกันละกัน อันนี้คือเราจะได้หนังสือ EXP เยอะ พวกนี้คือพูดง่ายๆเป็น dungeon วัตถุดิบอะเราเอาวัตถุดิบไปอัปเกรดในตัวละครได้ ตัวนี้คือการยิงครับ shoot นั่นเองครับ อันนี้เป็นเทคนิค อันนี้เป็น speed นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น defense นะครับ ถ้าเกิดขาดทรัพยากรอันไหนก็นั่นแหละครับ เราก็มาฟาร์มที่ dungeon เหล่านี้ได้ ส่วน 3 อันที่เหลืออันนี้เป็น PVP นะครับ อันนี้ก็คือแข่งแบบ rank นะครับ อันนี้คือแข่งแบบ free match ไม่มี rank มาเกี่ยวข้อง ส่วนอันนี้คือเป็น PVP กับเพื่อน แต่ว่าคือเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเอา ID ของเพื่อนมากรอกตรงนี้นะครับ ถึงจะไปทำการท้าสู้ได้ แล้วก็ต้องรออีกฝ่ายหนึ่งนะเขากดรับด้วย คำถามคือ ID อยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมกด option ที่ด้านขวาบนนะครับ ที่หน้าจอไหนก็ได้ ถ้ามันมีไอ้3ขีดอย่างเงี้ยกดขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็เมนูที่3นะครับ อันนี้นะ มันจะเป็นโปรไฟล์ของเราเองนะครับ และอันนี้ก็คือจะเป็น ID ของเรานะครับ ก็อันวันนี้แหละนะไปให้เพื่อนหรือขอเพื่อนมาแล้วก็จะได้ไปบวกกับเพื่อนได้ พูดถึงเรื่องเพื่อนเกมนี้มันไม่มีเรื่องของการ
ほぼ行ったと思いますね。
add เพื่อนนะ
おすすめ
ผมลองหาตามเมนูต่างๆแล้วไม่มีเกี่ยวกับระบบเพื่อนเลยนะครับ
教えましょうか？
เพราะฉะนั้นเกมนี้มันก็เล่นกับเพื่อนได้ไหมก็ได้แค่ในกรณีเดียวอย่างที่เมื่อกี้สาธิตให้ดูนั่นแหละ ก็คือต้องมี ID แล้วก็ add ไปท้าไฟกันอะไรแบบนั้นนะครับโอเคทีนี้เราไปเปิดกระป๋องกันดีกว่านะครับก็รับของรางวัลก่อนครับด้านขวาบนนะมันจะมีพวก quest ประจำวันอะไรเงี้ยกดตัวนี้นะครับมันจะรับของทั้งหมดได้ แล้วก็จะมีตัวกล่องของขวัญนะครับก็กดตัวนี้เหมือนกันรับทั้งหมด เมื่อรับเสร็จแล้วนะครับก็ไปเปิดกระป๋องครับเมนูที่3ด้านล่างตรงนี้นะครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าเขามีการแจกตั๋วมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะเปิดได้เลยครับแต่ว่าตอนนี้มันมี3ตู้ตู้นี้เป็นตู้พรีเมียมธรรมดานะครับตู้นี้คือเป็นตู้ฉลองเหมือนกับเกมเพิ่งเปิดแต่ว่าอันนี้ต้องเติมเงินถ้าไม่เติมเงินเนี่ยจะเปิดไม่ได้ส่วนอันนี้ก็เติมเงินเหมือนกันนะครับไม่เติมเงินก็เปิดไม่ได้แต่ต่างกับตู้เมื่อกี้ยังไงคือตู้นี้ได้ UR แน่นอนนะครับก็1ใน2คนนี้แหละคิดว่าได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันเนาะงั้นเดี๋ยวผมเปิดอันนี้กันแล้วกันเนื่องจากสายฟรีมีแค่ทางเลือกเดียวนะครับก็ใช้ตั๋วที่เขามีให้ก่อนจัดมา โอ้มีการง้างกันแบบนี้นะครับ
これで決めるよ。
สีทองนะครับ ดูซิได้ใครเอ่ย มีแสงสีฟ้าออกมาเกือบหมดเลยยกเว้นแสงสุดท้ายที่เป็นสีทองนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวแรแหละ อันนั้นเป็นแสงสีฟ้าก็คือจะเป็นแรงอานะครับ สาวๆน่ารักนะครับแต่ว่าเขาไม่มาแนะนำตัวเนาะให้ดูรูปอย่างเดียวนะครับ เฮ้ยโอ้แรงอาเหมือนกันแต่ว่าบางทีเนี่ยมันเล่นกันคนละตำแหน่งนะต้องดูด้วยนะครับดูตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้โกเนาะ GK นี่สีทองเป็นอย่างนี้ครับอ๋อ สีทองนี่คือแรง SR นะครับแสดงว่าสีรุ้งน่าจะเป็น LR เนาะก็ตามสภาพนี้เลยครับผมก็มีสีทองใบเดียวงั้นเปิดต่อเลยกันละกันผมเปิดได้อีก2รอบนะครับ คราวนี้ดูครับ
よーし。
สีอะไรไม่มีสีเลยนะครับอันนี้อาจจะเป็นสีฟ้าล้วนก็ได้ ลองดูครับ ไม่มีสีทองหลุดมาด้วยแสดงว่าไม่เกี่ยวกันนะครับว่าตอนที่จะตีอ่ะมันจะมีสีแสงออกมาเป็นสีอะไร แต่ก็คือมาลุ้นกันที่ตอนที่มีแสงพุ่งออกมาเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือจะมีสีทอง2ใบนะครับก็รอลุ้นกัน มาละหนึ่ง ไอเอ้ย โอ้โหน่ารักครับผมน่ารักมากน้องคนนี้ เหลืออีกใบหนึ่งใช่ไหมสีทอง ไอเอ่ย ก็ดูดีครับสาวผมสั้นน่ารักดีก็ตามนี้ครับผมได้2ใบเอาล่ะรอบสุดท้ายของเราครับจัดมา ดูแสงตรงนี้ มีแสงสีทองครับแบบนี้
これで決めるよ。
แล้วตรงนี้ครับมาวัดดวงกันอีกทีหนึ่ง อุ้ยสีทองออกมาเพียบเลยครับมีสีรุ้งด้วยโอ้รอบนี้เรียกได้ว่าดวงดีมากครับสีทองเยอะมาก แล้วมีสีรุ้งด้วยใบหนึ่งครับ อ๋ออันนี้มาเป็นหมู่คณะแต่ว่าให้โฟกัสที่คนกลางเนาะ สีทองอย่างเยอะเลยรอบเนี้ย โอ้ น่ารักดี มาสีทองอีกใบหนึ่ง คนเมื่อกี้หรือเปล่าวะ เหมือนเพราะว่าผมได้มาแล้วนะคนเมื่อกี้แต่น่าจะเป็นคนละตำแหน่งกันสีทองแก อ๋อ น้องผมสั้นรอลุ้นสีรุ้งนี่ครับสีรุ้ง5ดาว LR เป็นอย่างนี้นี่เอง ชุดไปเวทชัดๆ UR นะครับ Ultimate Rare เฮ้ยมีสีทองหลุดมาอีกใบหนึ่ง สีทองแสดงว่าส่วนใหญ่จะเป็นชุดแบบนี้หมดเลยเนาะถ้าเป็นสีทองอ่ะ ก็ตามสภาพครับมีแค่อันนี้แหละที่ไม่เกลือที่เหลือเกลือหมดนะจ๊ะ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปจัดทีมมันต่อที่ตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วจะเห็นว่าตอนนี้ไม่เปิด5อันก็ขอพูดแค่5อันนะครับอันแรกเป็นการจัดทีมนะครับสำหรับวิธีการจัดปาร์ตี้นะครับง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมคลิกได้เลยปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนตัวได้เลยแค่นี้แหละจบง่ายๆคือคลิกคลิกคลิกได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาจะเปลี่ยนเราดู status ด้วยนิดนึงนะบางตัวมันแบบ rare สูงกว่าก็จริงอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาตัวที่ความ rare ต่ำกว่าแต่เลเวลมันสูงมากๆเนี่ยมาก็อาจจะดีกว่าในบางกรณีก็ได้หรือถ้าเกิดขี้เกียจจัดกดตัวนี้ได้ครับโอมากาเสะกดปุ๊บมันก็จะจัดตี้ที่พลังสูงที่สุดให้เราเลยอัตโนมัตินะครับเพราะนั้นก็การจัดทีมไม่ได้มีอะไรพิสดารมากให้ดูตำแหน่งเป็นหลักแล้วก็ดูค่าพลังเป็นหลักครับ ส่วนเมนูต่อมาอันนี้จะเป็นการอัปเกรดนะครับอันนี้คือจะเป็นการอัปเกรดเลเวลนะครับก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ตัวไหนมา rare เมื่อกี้ใช่ไหมก็เลือกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดด้านขวาล่าง มันก็จะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะอัปเกรดอะไรนะครับซึ่งไอเนี้ยจะเป็น EXP แล้วก็จำหนังสือได้ไหมไอ dungeon ฟาร์มทรัพยากรอ่ะนั่นแหละเราสามารถมาใส่ได้ด้วยนะมันก็จะบวกความสามารถนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่มั่นใจว่าตัวไหนควรใส่อะไรอ่ะดูสีก็ได้ดูเลขก็ได้อย่างนี้เป็นโกเนี่ยควรที่จะ defense เยอะใช่ไหมครับไอตัว shoot นะมันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เพราะว่าไม่ได้ไปทำคะแนนถูกไหมคือทำหน้าที่ในการเฝ้าโกอย่างเดียวก็ไม่มีอะไร ทีนี้นอกจาก item แล้วนะครับมันยังสามารถเอา member นะครับตัวละครอื่นๆเนี่ยที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบได้ด้วยนะครับ แต่แล้วก็กดตัวนี้จบ นอกจากนี้ยังสามารถอัปเกรด skill กับ ability ได้ด้วยนะ ส่วน skill เนี่ยก็คือเราต้องแตะก่อนนะครับ แล้วก็กดด้านขวาล่างเหมือนเดิม คราวนี้จะเห็นว่าใช้ไอเทมอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งผมยังไม่มีนะครับ ถ้าเกิดมีก็อย่าลืมมาอัปเกรดด้วยกันละกัน อันต่อมาอันนี้คือการปลด limiter นะครับ ก็คือช่วงแรกถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้เปิดกระปองอ่ะ มีแต่ตัวแบบกากๆแบบเนี้ยตัว rank ธรรมดาเนี่ยแล้วมันได้จากการผ่าน dungeon อ่ะ ซึ่งมันได้เยอะมากนะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือก นะครับ แล้วก็ทำการเลือกการ์ดเดียวกันเห็นไหม เพื่อให้มันปลด limiter ได้ คือเดิมทีเลเวลมันตันแค่ 30เห็นไหมครับนะถ้าเกิดปลดครบ 4 ช่องกลายเป็นเลเวล70 แต่ว่ามันก็สู้พวก rank สูงๆไม่ได้นะ เพราะว่า rank สูงๆอย่าง LR เนี่ยเลเวลแรกอ่ะยังไม่ทันได้ปลดล็อกเลย ก็คือมันจะตันที่เลเวล80 แล้วอ่ะอันนั้นก็ต้องลองดูแล้วกัน ถ้าเกิดตำแหน่งนั้นไม่มีตัว rare จริงๆ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ เพราะว่าไอตัวละครที่พวกเนี้ยมันได้มาง่ายๆ ก็มาปลดล็อกทำให้เลเวลมันสูงๆ ก็น่าจะดีกว่า ส่วนอันนี้นะครับเป็น communication นะครับ อันนี้คือการจีบสาวนั่นเองครับ ชอบสาวคนไหนก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีการให้ของขวัญด้วยนะครับเนี่ยให้ไป
ナナ先輩もサラさんも私より技術も経験値も。
ให้ของขวัญแล้วได้อะไร ก็คือเมื่อตัวของหัวใจมันขึ้นถึงในระดับที่กำหนดนะครับ มันจะเปิดเนื้อเรื่องประจำตัวละครให้เราเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็จะปลดล็อกพวกโปรไฟล์ เอ้ยแต่โปรไฟล์นี่มันก็ปลดล็อกครบอยู่แล้วนี่หว่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นอัลบั้ม ก็คือจะเป็นการรวมว่าตัวละครตัวนี้มีการอะไรอยู่บ้างนั่นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็น member นะครับ ก็คือเป็นรายละเอียดของทุกตัวละครนั่นเองนะครับ เราสามารถขายได้นะครับก็กดตัวนี้ แล้วเราก็เลือกนะครับว่าเราจะขายตัวไหน อย่างเช่นขายคนนี้แล้วกัน สมมติจะขาย 2 คนนี้กันแล้วกันนะครับ ก็กดปุ่มเดิมนะครับ ถ้าเกิดกดปุ่มซ้ายเป็นการ cancel นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็กดขายไปนะครับ ก็จะได้รับเงินกลับมาด้วย
の整理ってどうやってんの？
ส่วนร้านค้าของเกมนี้นะครับก็จะมีจุดสนใจอยู่บางจุด เช่นโปรโมชั่นเติมเงินเนี่ย อันนี้ก็คือจะได้ของคุ้มหน่อย แล้วก็การแลกเปลี่ยนไอเทมที่เมนูนี้ คือเวลาที่เราไปเปิดกาปองมา มันจะได้แต้มการเปิดกาปองมาด้วย อย่างเช่นผมเปิดเป็น 30 ใบใช่ไหมก็คือ 10 ใบ 3 รอบ มันได้แต้มนี้มาด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิด 300 ใบ ก็จะสามารถแลกตัวละครได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องลุ้นนะครับ อันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ มีแต้มก็อย่าลืมมาแลกด้วย ส่วนถ้าเกิดใครจะเติมเพชรนะครับ ก็คือต้องคลิกที่เมนูนี้นะครับในการเติมเพชร หรือในความเป็นจริงกดตัวบวกตรงนี้ก็ได้นะ มันก็จะเรียกหน้าจอการเติมเงินขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดเป็นครั้งแรกเพิ่งเติมเงินอ่ะ เราต้องระบุอายุของเราเข้าไปก่อนนะครับ โดยการระบุเนี่ยก็คือจะต้องใส่ปีเดือนแล้วก็วันแบบนี้เลย นี่คือปีเกิดก็คือ 198 นะขอโทษ 1981 ใช่ไหมครับ แล้วก็เดือนพฤษภา 05 นะครับ แล้วก็วันที่ 1 ก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือเป็นวันเกิดใครวันเกิดมัน แต่ก็คือตาม format ที่มันบอก โอเคแค่นี้เอง เนื่องจากเป็นกฎหมายของญี่ปุ่นอะเนาะ เมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับ เขาก็จะมีแพ็กเกจต่างๆมาให้เติมนะครับ ก็ยิ่งเติมแพงก็คือได้ตัวโบนัสเยอะเท่านั้นเองครับอันนี้ ส่วนถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนน้องที่มายืนตรงหน้าจอตรงกลางทำได้ยังไงครับด้านซ้ายล่างเลยครับ
麺類が好きです。日光のお店はほぼ行ったと思いますね。
หัวผมบังอยู่ มันจะมีรูปดาวอยู่ครับ
おすすめ。
ก็แตะเข้าไปได้เลย แล้วมันก็จะมีให้เราเลือก ว่าเราจะเอาใครมายืนบ้างก็แตะเลือกได้เลยนะครับ ชอบคนไหนก็คือเอาคนนั้นเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของ option ของเกมนี้ครับอยู่ที่ด้านขวาบนนะครับขีด3ขีดนะครับ แต่ว่าเกมนี้มันไม่มีการปรับกราฟิกอะไรไง มีแค่การปรับเสียงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากนัก ยกเว้นเรื่องของการสร้าง ID เพื่อที่จะไปเล่นเครื่องอื่นนั่นเองนะครับ ก็คือให้กดเมนูนี้นะ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้กดขวาสุด แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมี ID มาให้ แล้วเราก็ใส่ password เข้าไป 6-20 ตัวอักษร อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ก็พยายามเป็นภาษาอังกฤษ มีตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ผมชอบแนะนำอ่ะ ซึ่ง password เนี่ยมันจะมีอายุแค่ 1 วันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านผู้ชมจะย้ายเครื่องอ่ะค่อยมาทำกันละกัน อย่าไปทำทิ้งไว้เพราะว่าไม่มีประโยชน์นะครับ ก็คือจะย้ายเครื่องก็ค่อยมาทำทีเดียวอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เสร็จแล้วกดตัวนี้ได้เลย ทีนี้พอเรามาอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับ จะเอา ID เดิมมาใส่ได้ยังไง ดูด้านขวาบนนะครับ มันจะมีปุ่มที่2ตรงนี้ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดตรงกลางนะครับ ตัวนี้ แล้วก็กดตัวขวา มันก็จะมีให้เราใส่ ID กับ password นะครับ ID คือเกมมันสร้างมาให้ถูกไหม password ก็คือที่เราตั้งเมื่อกี้ ก็ใส่ให้ครบแล้วกดปุ่มสีเหลืองๆ แค่นี้แหละครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการเซฟแล้วก็โหลดข้อมูลแล้วนะฮะ โอเค ก็สำหรับเกมนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมจากอนิเมะที่เน้นเรื่องการจัดทีมอีกแล้วครับผมนะ ก็ไม่ได้มีระบบอะไรที่หวือหวามากนักนะครับ ใครชอบสาวๆหรือชอบอนิเมะเรื่องนี้ก็ลองเล่นดูได้ครับ